สวัสดีครับ
Back
วันนี้เราอยู่กับเกม Hitman Blood Money อ่า วันนี้เราอยู่กับ Mission ทู นะครับ กับผม BeginnerMan นะครับ รายการ HeroMonkeyTV นะครับก็พูดซับซ้อนอย่างนี้นะครับ เราจะทำ Mission ทู กันนะครับ เอา อัพปืนทำไมไม่ต้องอัพครับ โอ้ยเหี้ยกดผิดครับ
Actions are
อัปเกรดครับ
There'll be at least one
ผมจะอัพอะไรดีฮะ
keep an eye on them and their
เฮ้ย
Delgado's got a
Sexy lady
to get out.
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตูมตูมก็เป็นโก้ขันตูมตูม เราก็จะอัพปืนใน mission two นี้ก็ เป็นไม่ได้เล่นยากอะไรนะฮะแค่เดินเข้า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 ก็ได้แล้วครับ โอเคครับ ลูกซอง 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 แป๊บแป๊บแป๊บครับแป๊บครับอย่ารอ เออ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างครับ ผมก็อัพไปฮะ ผมพูดตามตรงนะครับ ผมไม่เก่งอังกฤษ โอเคครับ เราก็ <coughs> สตาร์ทแม่งเลยนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทเลยไม่ได้ครับ ไม่งั้นมึงเออคุณจะไม่มีปืนอะไรเลยฮะ จะเอาปืนไปฮะ เอานี้ด้วยฮะ ไม่ต้องเอาฮะเอาแอมควยไม่รู้ฮะ ซองไปด้วยฮะ สตาร์ทเนี่ย อ๋อ อ๋อมันบอก มึงอย่าเอาซองไปฮะ เอาซองเก็บฮะ เอา เอ็ม ซี ไปแทน โอเค start mission เอ้า อ๋อมันห้ามเอา เอ็ม ซี ด้วย มันเป็นอาวุธสงครามฮะ เอ้า คู่ กดผิดครับ เราเอาเอาไปแล้วปล่อยแม่งฮะ โอเค มีเข็มฉีดยา เฮ้ย อ๋อ มีเข็มฉีดยาเนี่ยถูกแล้วว่ามันตามได้ตามภารกิจนะฮะ เสร็จแล้วเราจะเจอคนยืนตรงนี้ ก็ไปทักทายเขาละสวัสดี ภารกิจแรกฮะ เพื่อกดบีมาดูฮะ ต้องไปฆ่าคนแต่ชุดสีชมพูฮะ ในการฆ่าต้องฆ่าแบบเกรียนๆนะ คือผลักเขาตกบันได ตรงนี้ผลักเลย เออกันละไปอะ จากนั้นเราก็ต้องลากเขาไปซ้ำไอ้เหี้ย มันตกมา ไหลไหลลื่นอยู่ เขาอยากไปสวนสยามกันมากจริงๆฮะ เราก็ต้องลากเขาลงมาเพื่อทำการฆ่า ถ้ามันมีติ๊กขึ้นตรงข้างบนเนี่ยลองที่ เอ่อคนมองข้างบนนี้ก็ไม่เห็นนะช่างโง่เหลือเกินนะฮะ เราจะได้เขามาซ้ำ เราจะไม่เปลี่ยนชุดนะขี้เกียจนะ มันเปลืองเวลาฮะ ในการฆาตกรรมเขาเนี่ยคือการ ยิงหัวโป้งกันจะไปอ่ะ ตายห่าเลยฮะ คุณจะสังเกตตรงหลอดเอ่อ หลอด เอ่อผมไม่มันผมเรียกแบบตามภาษาผมเหมือนกันนะหลอดอ่า หลอด อ่าคือพวกนี้มันจะรู้ไงหลอด อ้าวชิบหายแล้วมันรู้แล้วครับรีบหนีอะตอนนี้ อย่ามันมาเจอเราได้ฮะดูนะกระโดดลงปุ๊บ ต้องรีบหนีฮะ รอให้รอดรอตกใจเอ่อรอเครื่องหมายตกใจอ่ะมันก็เป็นเครื่องหมายตกใจจริงป่ะล่ะครับ รอคือรอดพวกให้แบบ ถ้ามันเจอเราแล้วมันจะรู้เลยว่าเราเป็นคนฆ่าอะไรอย่างเงี้ย ตกใจไม่รู้ว่า โอเคฮะ หายไปปุ๊บ พอรถสีเขียวนี่เราจะโอเคปลอดภัยแล้ว ขีดสีเหลืองก็คือยังแบบยังไม่ฆ่าเราถ้าขีดสีแดงปุ๊บมันจะฆ่าเราเลยฮะ เจอเรา โอเคจากนั้นเราจะเข้าทางประตูได้ไหมไม่ได้ มันรู้ว่าต้องปีนเสาอะ ปีนเสานี่ไม่กดแล้วนะกดเดินขึ้นอย่างเดียวอะตกกดกดขึ้นอะกด ดับเบิลยู เออ อย่างเดียวอะแล้วก็ ไปทางนี้อย่าให้ใครรู้ว่า ต้องแอบอะต้องแอบอะเป็นอีแอบเข้าไปอะปิดประตูครับ แล้วจะเจอของวางไว้บนโต๊ะมันมัน เราไม่ต้องทำอะไรฮะ เชี่ยมันเดินมา เรามันจะต้องรอเวลาตอนนี้นะครับรอให้มันแบบไม่เห็นนะ ถึงงั้นเราต้องลากมันเข้ามาซ้ำกันนะ โอ้มันจะเปิดทำไมสองประตู What fucking fate รอฮะ รอรอได้ปะครับ เราก็จะกด B ฮะมาดูภารกิจเราก็ฆ่าไปแล้วหนึ่งคน คือไอ้ที่นี่ฮะแต่อีกคนหนึ่งก็เป็นไอ้แก่ที่ที่อยู่บนห้องนี้เราจะจะไปฆ่ามัน มันจะเห็นนะฮะ ต้องย่องย่องไปฮะ เราไปไขกุญแจ ชิบหายแล้วมันเห็นละ เห็นละอุ้ยอุ้ยมันมันโอ้ยมันยิงผมไม่ ว่าตัวกูสิ อุ้ยเหี้ย โทษครับ โอ้มันยิงกูโอ้ fucking โอ้แม่งมาเต็มเลยครับ ตอนนี้เนี่ยไปซะอุ้ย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 เดี๋ยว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  เราอุ้ยเราต้องใช้ปืนปืนนี้ดิ เราต้องใช้ปืนนะเรายังไม่ใช้อาวุธกับมันนะ เราลูกผู้ชายพอครับ อย่างนั้นเราก็ฆ่าแม่ง ปู มีคนมาอีกฮะอุ้ยโอ้โหมันมาทุกทางเลยด้วย มันเปลี่ยนแม็กนานวะ อุ้ยโอ้โห แม่งมีทั้งหลังเลยฮะเราต้องฆ่าแม่งหมดทั้งบ้านแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบไปฆ่าไอ้แก่ฮะ เอาไอ้แก่หาย เดี๋ยวห้องต่อไปฮะ ชิบะ มันตายฮะ โอ้หมกจุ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 กโพงอ่ะโอเคฮะ จากนั้น เราต้องหนีฮะนี่คือการหนีแล้วฮะโอเคฮะความตกใจไม่มีฮะ ออกทางหน้าต่างฮะโอ้ยแล้วมันจะออกไงวันเนี้ย เรือออกไปสิ กด เอ็ม อะเนี่ยมันให้ออกทางหน้าต่างฮะ ออกเลย แล้วก็เก็บปืนฮะ แล้วก็หนีฮะตรงนี้ต้องหนีฮะ ต้องดูว่าว่าใครวิ่งตามเราไหม คือหนีอย่างเดียวฮะเฮ้ยไม่ใช่ เราก็หนีเรา หัวที่หัวติดตรงหัวเรานี่มันผมหรือรอยสักหรือไมโครชิปผมไม่รู้ว่า ว่าน่าจะเป็นไมโครชิปที่ไว้ดูแผนที่แน่เลยฮะ คุณว่าไหม แล้วเจอไอ้คนดูดนมเอ้ยคนเขาเรียกว่า ทำฟาร์มอะใส่ชุดเหมือนคนทำฟาร์มอะ ยังอยู่ฮะ เราต้องไปพักเขาอะ ต้องเดินไปแบบเบาๆฮะงั้นมันจะเห็น ไปวิ่งไปปุ๊บพักปุ๊บตุ้มกับอยู่หันน่ะ พักเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อฮะหนีกลับบ้านนะเจอที่นี่ครับเดี๋ยวปุ๊บพัก ตุ้มวุ้ยตีลังกาครับ ฮะ บางคนตอนแรกๆที่ผมเล่นนะผมก็งงว่าผ่านยังไงผมก็ไม่รู้อะ ต้องไปฆ่าบอกนะ ไม่ได้ไม่ต้องห้ามเอาให้สลบอย่างเดียวนะต้องฆ่า แล้วก็กดอีมจะขึ้นเรือบินครับ โอเคครับ ภารกิจที่สองก็จบอย่างง่ายดายฮะ มันไม่ยากอะไรเลยครับ และ แค่นี้แหละครับ และ กดติดตามต่อกันใน mission three นะครับฝากกด sub กด like ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Turn it up now.